อดีตนะครับผมเป็นคนนอนดึกมาตลอดเลยนะครับ ปัจจุบันนี้นอนไม่เกิน4 ทุ่มนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเหตุผลอะไรนะเรามาฟังกันดูนะครับว่าอย่าให้สายเกินไปนะครับถ้ารู้วันนี้แล้วรีบไปปฏิบัติด่วนเลยนะครับ บ้านไหนนะครับที่มีคนนอนดึกเป็นประจำเนี่ยอยากลองให้ฟังนะครับคลิปนี้ดูนะครับ การนอนดึกเนี่ยนะครับมันเป็นการตั้งใจทำร้ายตนเองอย่างร้ายแรงที่สุดนะครับ ตรงไหนหรือเปล่านะครับมันอาจจะเลยไปถึงขั้นทำให้เราเนี่ยเป็นโรคร้ายโรคมะเร็งอะไรพวกนี้ได้เลยนะครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะการนอนดึกๆเนี่ยมันจะทำให้อวัยวะสำคัญนะครับในร่างกายอย่างเช่น หัวใจสมองหลอดเลือดต่อมไร้ท่ออย่างเช่นต่อมฮอร์โมนไทรอยด์นะครับแล้วก็ต่อมภูมิคุ้มกันร่างกายเนี่ยมันเสียหายนะครับ จึงเป็นเรื่องที่นะครับไม่ต้องประมาทนะครับแล้วก็ เรามาฟังวันนี้เป็นวิทยาศาสตร์ชะลอวัยที่ผมมีโอกาสได้เล่าเรียนมานะครับแล้วก็อยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าผลเสียของการนอนดึกเนี่ยนะครับใครที่นอนเกิน5 ทุ่มนะจะมีผลทำให้อวัยวะ5หลักนะครับอวัยวะหลักๆ5อย่างนะเสื่อมโทรมเร็วขึ้น สมองหัวใจหลอดเลือดต่อมไร้ท่อเช่นต่อมไทรอยด์และก็ภูมิคุ้มกันนะครับแต่ถ้าคุณปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตมาเป็นคนนอนเร็วขึ้นนะตั้งแต่4 ทุ่มขึ้นไปเนี่ยพยายามนะครับอย่าให้เกิน5 ทุ่มช้าสุดเลยเนี่ยอันนี้จะเป็นช่วงนาทีทองของการนอนเลยทีเดียวนะครับมันจะทำให้เรานะครับมีสุขภาพดีมากขึ้นและก็มีระบบภูมิคุ้มกันร่างกายได้ดีขึ้นนะครับส่วนคนที่ลดน้ำหนักเนี่ย การนอนได้เวลาขนาดนี้ปั๊บเนี่ยโอ้ช่วยมากเลยนะครับในการลดน้ำหนักแล้วก็ลดไขมันได้ดีมากขึ้นเลยนะครับอย่าพลาดเลยนะครับนะครับลองไปปรับพฤติกรรมตรงนี้ดูนะครับจะได้ไม่เสื่อมเร็วเกินไปนะครับ